สวัสดีครับ พงจาก ZoomCamera นะครับ วันนี้เราชวนคุยเกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ใช้ถ่าย Talking Head แล้วกันครับ ถ้าเกิดใครรู้จักพงจากช่อง Super Tomo เนี่ย แน่นอนครับ ก็จะเห็นคลิป Talking Head ของพงมาหลายปีมากๆครับ ถ้าเกิดให้พงเล่าแบบไวๆนะ พงก็ใช้กล้องในการถ่าย Talking Head มาหลายตัวครับ เริ่มตั้งแต่ Panasonic Lumix จี เจ็ด แล้วเราก็รู้สึกว่าอ่าเราอยากไปไฟล์ที่คมขึ้นก็เลยไป จี เอช ไฟว์ นะครับ อยู่ จี เอช ไฟว์ นานมาก แล้วพอ Panasonic ปล่อยตัว เอส ห้า ออกมาเนี่ยเป็น Full Frame เราก็อยากได้ Full Frame นะ ก็จัด เอส ห้า มาครับ แล้วทีเนี้ยพอออก เอส ห้า Mark ทู มา อันนี้คือตัวจบของพงละ พงอยู่กับ เอส ห้า Mark ทู มาแบบ ค่อนข้างนานนะครับ แล้วพงก็ติดใจตัว Panasonic มาตลอดครับ จนตอนนี้เพื่อนๆเห็นพงใช้กล้องถ่ายสองมุมมา ในมือพงมีอีกตัวหนึ่งครับ พงใช้ เอส ห้า Mark ทู เนี่ยสามตัวนะครับ ก็แล้วแต่ละนะว่าคลิปไหนพงจะตั้งหนึ่งตัวสองตัวสามตัว แต่ว่าที่ซื้อสามตัวเนี่ยเพราะว่าบางงานพงไปถ่ายเนี่ยมันต้องใช้สามตัวก็เลยมีสามตัวครับ พงไม่ได้จะบอกทุกคนว่าเราต้องใช้กล้องสามตัวนะครับ แต่พงกำลังจะเล่าว่า เอส ห้า Mark ทู เนี่ยมันดียังไงเอาแบบสั้นๆไวๆ หนึ่ง มันเป็นกล้องที่ auto focus ดีแล้วนะ อันนี้ผมเปิด auto focus ไว้ทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเนี่ยพงปิดหน้าเห็นไหม เอามือเข้ามาเนี่ยมันก็โฟกัสมือพง เห็นไหมพงเปลี่ยนอีกกล้องหนึ่ง อันนี้มันโฟกัสมือพงนะครับ อ่ะ พงลองยื่นกล้องเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะโฟกัสกล้อง พงเอากล้องลงมันก็จะโฟกัสหน้าพงนะครับ อันนี้เห็นชัดนะว่า auto focus ทำงานดีมากนะครับ ก็ถือว่า auto focus เนี่ยไว้ใจได้แล้วนะ อันเนี้ยถือว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นความสนุกของการมี auto focus ไม่มากก็น้อยแล้วครับ แต่ว่าจุดที่ผมชอบอีกเนี่ยโอเค มันมีสล็อตสองสล็อตที่เป็น เอส ดี card ครับ เวลาเรา record ไฟล์เนี่ยใส่ เอส ดี card เข้าไปสองใบ เราเลือกได้นะ ให้มันแบบ อัดใบหนึ่งเสร็จแล้วค่อยอัดใบสองก็ได้ หรือแยกอ่ะใบหนึ่งวิดีโอใบหนึ่งภาพนิ่ง แต่ว่าที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยผมจะให้บันทึกสองใบเนี่ยสำหรับแบบว่า บันทึกเหมือนกันเลย คือเผื่อว่าใบหนึ่งเนี่ยมันเสียนะครับ หรือว่าบางทีมันอาจจะเกิดเหตุอะไรสักอย่างเนี่ยมันบันทึกไฟล์แล้วแบบไม่จบอะเราก็ยังมีอีกแผ่นหนึ่งเอาไว้ backup นะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องออกไปถ่ายงานยาวมากๆนะครับ แล้วมันเกิดปัญหาแผ่นหนึ่งไม่พอก็ใช้อีกแผ่นน่ะ record ต่อไปเลย เราก็จะมีไฟล์ที่ continue กันไปยาวๆครับ ถือว่าทำงานได้ยืดหยุ่นเนาะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องนึกถึงการเสียบไฟในการถ่ายวิดีโอด้วยครับ คือแน่นอนครับมันรองรับ power delivery ครับทำให้เราถ่ายเนี่ยต่อให้แบตใกล้หมดเนี่ยเราก็เสียบ ยู เอส บี ซี เข้าไปครับ อัดไปด้วยชาร์จไฟไปด้วยได้ครับ ถือว่าเป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งเลยนะของ Lumix เอส ห้า Mark ทู นะครับ แล้วถ้าเกิดจะถามพงว่ามีอะไรที่พงชอบอีกล่ะครับ ก็ Record ได้ยาวๆแบบเครื่องไม่ heat เลยอ่ะ คือหลายคนเนี่ยที่แบบว่าอาจจะไม่เคยถ่ายยาวจนเครื่อง heat อาจจะนึกไม่ออก คือพอกล้องมัน heat แล้วอ่ะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะถ่ายต่อเราต้องรอกล้องมันเย็นใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ใช่จะแบบว่าสมมุติว่า เราถ่าย สี่สิบ นาทีแล้วกล้องมัน heat พอกล้องมันหาย heat มันไม่ใช่ว่าเราถ่ายต่อได้ สี่สิบ นาทีนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะอุณหภูมิมันลงมา มันทำงานได้ แต่มันยังไม่ได้ลงกลับมาจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มถ่าย บางทีเราถ่ายต่อไปอีก ห้า นาทีก็ heat ละ มันกลายเป็นว่าถ้ากล้องมัน heat เนี่ย บางทีถ้าเราต้องนั่ง Talking Head นานๆ หรือต้องนั่งซ่อมอีกหนึ่งรอบเนี่ย เราอาจจะต้องยกเลิกรอ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาถ่ายใหม่นะครับ มันเลยเป็นข้อจำกัดที่พงไม่อยากเจอแล้วอ่ะ พงก็เลยเลือกเป็น Lumix นะครับ มันก็เลยทำงานตรงนี้ได้อึดถึกทน แล้วก็อยู่มายาวๆ พงใช้ Lumix มาหลายรุ่น ไม่เคยเจอปัญหากล้องเสียเลย โอเค มันเคยมีอาการแฮงก์อาการค้างบ้าง เราก็จัดการปิดเครื่อง อ่ะ ถ้าเกิดปิดเครื่องแล้วเครื่องมันไม่ดับเนี่ย อันนี้ต้องถอดแบตเตอรี่ครับ ก็เป็นอาการที่เจอนานๆที นานๆทีในปีนึงก็อาจเจอแค่หนึ่งหรือสองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะหากล้องที่เอาไว้ถ่าย Talking Head เนี่ย ถ้างบประมาณไม่ได้ติดขัดอะไรเนี่ย จะเริ่มที่ Lumix เอส ห้า Mark ทู ผมก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ Sony เนี่ย เอ เจ็ด ซี สอง ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกเหมือนกันครับ อันนี้ผมก็ค่อนข้างแนะนำนะครับ หรือจะเป็น เอ เจ็ด ซี ก็ได้ แต่ว่า เอ เจ็ด ซี เนี่ย เรื่องระบบกันสั่นหรือว่าเรื่องไฟล์เนี่ยอาจจะยังเทียบกับ เอ เจ็ด ซี สอง ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไป เอ เจ็ด ซี สอง ได้ ผมก็คิดว่าก็โอเคนะ เอ เจ็ด Mark โฟร์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดี แต่ถ้าเกิดว่าใครงบเยอะจะไปพวก เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ เอฟ เอ็กซ์ สาม อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ว่าในงบประมาณที่แบบว่าอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น น่ะ ผมคิดว่า เอส ห้า Mark ทู เนี่ยเป็นตัวที่โอเคมากๆแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดถามผมว่าซื้อ เอส ห้า Mark ทู อย่างเงี้ย แล้วตัวเลนส์น่ะใช้เลนส์อะไร โอเค ถ้าเราใช้เลนส์ที่เป็นเลนส์ kit ยี่สิบหกสิบ อันเนี้ยโอเคจบเลย คือถ่าย Talking Head ก็ได้ ถ่าย B-roll ก็ได้ มีหลายระยะให้เลือกเอาไป vlog ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะเจอปัญหาหนึ่งเนาะ ก็คือตัว F เนี่ยมันไม่ได้กว้างมาก หรือว่ารูรับแสงไม่ได้กว้างมากครับ เราอาจจะต้องเปิดไฟแรงนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้คุณภาพภาพมันสูงขึ้น ก็อาจจะซื้อเลนส์ของ Sigma หรือ Panasonic ที่มันเป็นซีรีส์ราคาประหยัดอย่างตัวอ่ะตัวที่พงใช้พูดง่ายๆ Sigma เนี่ยพงเลือกเป็น Contemporary ครับ เลือกที่เป็นซีรีส์แบบ เอฟ สอง นะครับ มันก็จะสว่างหน่อยนะ ก็คือมันรับแสงได้กว้างหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงครับ เวลาถ่ายเนี่ย เปิดแบบสบายๆ ชิลๆ เราก็ได้ภาพที่ค่อนข้างสว่างละ เลือกเป็นอ่าถ้าเกิด Talking Head จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าเลือกสัก สามสิบห้า มิล อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่า Talking Head ที่กำลังสวย อันเนี้ยพงถ่ายด้วย สามสิบห้า มิลนะ กล้องเนี้ย เราตั้งแบบว่ากำลังสวยๆเลย ตั้งห่างจากตัวพงประมาณ หนึ่ง เมตรนิดๆ ได้ระยะที่สวยๆนะครับ แล้วก็ distortion เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องตัวเนี้ยพงถ่ายที่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ แล้วพงก็ crop ลงมานิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าพงขยายออกมาเนี่ย มันก็จะเห็นแบบกว้างหน่อยนะ แล้วเราก็จะเห็นความอลังการของความกว้างอะไรเงี้ยนิดนึง แต่ว่า มันก็นั่นแหละเวลาไปถ่าย B-roll ถ่ายอะไรเงี้ยพอ ยี่สิบสี่ มิลมันก็อาจจะจำกัดงานในการถ่าย B-roll บ้างครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องถ่าย B-roll เนี่ยจะซื้อ ยี่สิบสี่ หรือ สามสิบห้า ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องถ่าย B-roll เนี่ยแนะนำซื้อ สามสิบห้า ดีกว่าครับ แล้วเวลาถ้าต้องถ่ายแคบนะ ต้องถ่ายแคบลงไปอะไรเงี้ย เราเปิดเป็น เอ พี เอส ซี Mode เลย มันจะ crop เข้าไป หนึ่งจุดห้า เท่า ก็เหมือนได้เลนส์ระยะประมาณ ห้าสิบ มิล เราก็ถ่าย B-roll แบบเจาะๆได้ ก็ค่อนข้างโอเคครับ ถือว่าเป็นแบบว่ากล้องเริ่มต้นกับเลนส์เริ่มต้นที่พงแนะนำละกันเนาะ แล้วเรื่องต่อไปเรื่องไมค์ล่ะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอ่ะ มีเรื่องงบนิดนึงนะครับอ่ะจะซื้อไมค์ตัวนี้มาถือแบบพงก็ได้นะครับ แล้วเราก็ internal record เอาไป sync กันในโปรแกรมตัดต่อเสียงก็ดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยาก sync เสียงไม่อยากเรื่องมาก หรืออยากจะให้ทำงานที่แบบว่ามันยืดหยุ่นมากขึ้นน่ะ เพราะว่าอันนี้มันแบบต้องถือใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากถืออ่ะ เราอาจจะต้องใช้มือทำอย่างอื่นไปด้วยอะไรเงี้ยครับ นี่ปิดบังมาตลอด พงมีไมค์อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้คือ um, Hollyland Lark เอ็ม ทู ครับ เสียงกว้างใหญ่ใช้ได้ครับ เพื่อนๆลองฟังดูนะ noise อาจจะมีบ้างนิดนึง เอาเป็นว่าไมค์ตัวนี้ความดีคือขนาดมันเล็กครับ แล้วมันก็แบบไม่ค่อยเกะกะ ไม่ค่อยรั้งเสื้อนะ น้ำหนักเบานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มี internal record นะครับ เวลาที่เราอัดข้างนอกเนี่ย ถ้าเกิดเจอสัญญาณกวน เสียงหายไป คอนเทนต์เราก็อาจจะแบบว่าอ่ะเกิดความเสียหายได้ อันนี้ต้องชั่งใจนิดนึง พงก็บอกไว้ก่อนว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองเอามา อ่ะ พงลองให้ดูแล้วกัน พงลองทำแบบกับข้าวเล็กๆ เอาไมค์ตัวนี้ในการอัดเสียง เพื่อนๆว่าเสียงมันใช้ได้ไหมเป็นไงครับ เพื่อนๆคิดว่าเสียงมันโอเคไหม สำหรับพงเนี่ยพงคิดว่าเสียงมันดีมากในราคาแค่แบบ ห้าพัน บาทนะ ถ้ามีส่วนลดก็จะถูกกว่านี้เนาะ ใช้ได้ทั้ง iOS Android หรือว่าอยากจะเสียบ สามจุดห้า มิลเข้ากล้องก็ทำได้ครับ คือใช้ได้เยอะแยะเลยอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะอ่ะ เอาไมค์ตัวเนี้ยอัดสองคนก็อัดได้ครับ เพราะว่ามันมีตัว transmitter หรือว่าไมค์เนี่ยสองอันนะ ก็ยืดหยุ่นแล้วก็ใช้งานได้ดี คุณภาพเสียงก็ดีด้วยครับ ราคาไม่แพงนะอันนี้คือเซตเริ่มต้นที่พงแนะนำแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยงบประมาณที่แบบว่าอ่ะตัวกล้องเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าลงทุนกล้องสักประมาณ หกหมื่น เลนส์สอง หมื่น มันรู้สึกว่าแพงไป จะเป็น เอส ห้า Mark หนึ่ง ก็ได้ แต่ เอส ห้า Mark หนึ่ง จะมีข้อจำกัดอยู่ก็คือ Auto Focus เนี่ยไม่ได้เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบตั้ง Fix Focus ไว้นะ เวลาก่อนที่เราจะถ่ายเนี่ยหาอะไรมาตั้งแทนตัวเองนะครับ แล้วก็กดโฟกัสค้างไว้นะ มันก็จะจับโฟกัสตรงที่นั่งอะเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยกด Record แล้วก็เดินมานั่ง แล้วเราก็ค่อยพูดนะครับ เป็นวิธีง่ายๆที่ทำให้ไม่หลุดโฟกัสนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกเป็น เอส ห้า Mark หนึ่ง นะ ราคาก็จะย่อมเยาลงมา แต่ว่าตัววิดีโอที่มันอัด โฟร์ เค เนี่ยมันจะอัดได้ครึ่งชั่วโมง คือมันไม่ได้ heat แต่เขาจำกัดไว้ครึ่งชั่วโมง พอครึ่งชั่วโมงปุ๊บเราก็ต้องไปกดอัดใหม่อีกรอบนึงนะครับ แล้วค่อยเอาไฟล์มาต่อกันนะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ถ่าย long content แบบยาวๆแบบพงอย่างเงี้ย เอส ห้า Mark หนึ่ง ก็ยังใช้ได้ครับ ซึ่งจริงเนี่ยพงก็เคยใช้ เอส ห้า Mark หนึ่ง ถามว่าทำคลิปยาวๆเคยทำไหม ทำบ่อยด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สบายใจได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะถามพงว่าอยากจะ Talking Head นอกจากกล้องเลนส์ไมค์มีอะไรที่พงแนะนำอีก แน่นอนครับ ไฟอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ คือถ้าเกิดว่าใครจะบอกว่าไฟเนี่ยให้เริ่มที่ หกสิบ วัตต์ พงก็มันก็ใช้ได้ พงก็บอกว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ดีเนี่ย พงอยากจะให้เริ่มที่สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะ แต่ถ้าเกิดว่างบประหยัดหน่อยเริ่มที่ หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ย ถือว่ากำลังสวยละ คือพงแนะนำจริงๆก็คือเริ่มที่ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ได้ก็ดีครับ ทำไมอยากให้เริ่มที่ หนึ่งร้อย วัตต์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ คือถ้าเกิดเราเริ่มที่ หกสิบ วัตต์อะ ถ้าเกิดจังหวะที่เราต้องถ่ายกว้างขึ้น หมายความว่าถ่ายในพื้นที่ที่ต้องการแสงสว่างมากขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะเป็นพื้นที่ห้องที่มันใหญ่ขึ้น หรือต้องการเร่งแสงสว่างให้มันมากขึ้น หกสิบ วัตต์เนี่ยมันจะตึง พอตึงเสร็จจังหวะแบบเร่งขึ้นไปสูงๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยต่างกันแล้วอะ มันก็เลยจะไม่ค่อยพอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามี หนึ่งร้อย วัตต์ อันเนี้ยมันจะเกิด headroom ที่เยอะขึ้น เราก็สบายมากขึ้นครับ หรือถ้าเกิดว่าเราใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ย headroom มันเหลือขึ้นไปอีกนะ ก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์จริงๆ สองร้อย วัตต์ก็พอได้ แต่ว่า สองร้อย วัตต์เนี่ย บางทีเราอาจจะคุมมันยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยถ่ายนะครับ ก็ต้องมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างหน่อยนะ สองร้อย วัตต์ถึงจะเอาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเริ่มจริงๆ หนึ่งร้อย วัตต์กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้ก็จะ safe safe หน่อย สองร้อย วัตต์นี่อาจจะต้องแบบว่าอ่ะ คือมันดีแหละ แต่ว่าเราจะต้องแบบว่าใช้ไฟเป็นนิดนึงนะครับ สองร้อย วัตต์มันถึงจะแบบว่าอ่ะเจ๋งอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรายังจัดไฟไม่เก่งอะไรเงี้ย สองร้อย วัตต์มาถึงปุ๊บสว่างโล่อาจจะทำให้ไฟมีปัญหาได้นะครับ ก็อันนี้ลองบอกเอาไว้เล่นๆนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะเจอปัญหานะ ทุกคนเนี่ยก็จะมีความต้องการต่างกันนะครับ อุปกรณ์ต่างกัน setting ต่างกัน ขนาดห้องต่างกัน ถ้าห้องเป็นสีดำสีเข้มๆ ไฟเราก็อาจจะต้องใช้แสงเยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดห้องเป็นสีขาวอยู่แล้ว มัน bounce ไป bounce มาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากก็ได้นะครับ มันก็มีหลาย condition เนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมให้เป็น guideline ไว้เฉยๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะจัดแบบว่าเซตมาถ่ายแบบ Talking Head แบบพงนะ พงจัดเซตเริ่มต้นที่พงแบบ recommend ไว้ให้ครับ อ่ะโอเค Lumix เอส ห้า Mark ทู นะครับ ได้ภาพได้ไฟล์เหมือนที่พงใช้อยู่ตอนนี้เลย เลนส์พงเลือกเป็น สามสิบห้ามิลลิเมตรแล้วกันครับ คิดว่าเป็นเลนส์ที่ถ่ายอะไรได้หลากหลายดีนะ คืองานมันอาจจะแบบว่าไม่ได้เฉพาะทางมาก แต่มันถ่ายได้หลายอย่างมากจริงครับ เลนส์ตัวนี้เลย อย่างที่เพื่อนๆเห็น ถ้าเพื่อนๆซื้อกล้องซื้อเลนส์ตามที่พงใช้อยู่เนี่ย เราก็จะได้ character ได้ภาพได้ใกล้เคียงกับพงครับ นอกนั้นอยู่ที่การทำสีกับการจัดไฟละนะ แล้วก็ไมโครโฟนครับ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะ Lux เอ็ม ทู นะครับ ราคาประหยัดด้วยนะ ใช้ในห้องสบายๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าจะซื้อไฟนะ ถ้ามีงบประมาณซื้อไฟดวงเดียว พงแนะนำเป็น เอาเหมือนพงก็ได้ Amaran นะครับ เอฟ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะครับ ราคาประหยัดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะแบบ อ่ะ มีไฟสองดวง ก็ เอฟ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ หรือหา สองร้อย วัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อีกดวงหนึ่งก็ได้ เป็นสปอตไลท์ก็ได้ เป็น panel ก็ได้นะครับ ของ Nanlite ก็ได้ ของ SmallRig ก็ได้ ของ Amaran ก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่เลยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีงบประมาณเท่าไหร่ชอบไฟหน้าตาไหน คือสำหรับตัวพงเองแล้วเนี่ย ไฟแต่ละแบรนด์เนี่ย พงก็คิดว่ามันมีความต่างกันเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นงานที่ต้องซีเรียสเรื่องแบบอุณหภูมิสีจัดๆ ไม่ได้ต้องแบบซีเรียสว่าต้องเป็นแบรนด์นี้แบรนด์นี้เฉพาะอะไรเท่านั้นนะ ผมคิดว่าคุณภาพมันใกล้ๆกันครับ มันใช้ได้แบบค่อนข้างสบายใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบไฟแบบ panel จริงๆเนี่ย ตอนนี้พงก็แนะนำของ Amaran นะครับ เพราะว่ามันมี Ecosystem ที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็แอปใหม่ของ Amaran เนี่ยมันดีมากๆนะ นี่ก็เป็นเซตที่พงแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าถ้าอยากจะ Talking Head เนี่ยเริ่มต้นเนี่ย กล้อง ไฟ ไมค์ เลนส์แนะนำไว้ประมาณนี้ และถ้าเกิดอยากได้ขาตั้งกล้องสักตัวหนึ่งเนี่ย อืมอันนี้แล้วแต่แล้วว่าใครจะชอบแบรนด์ไหนนะ แล้วพงไม่รู้ความต้องการด้วยว่าเราอยากจะใช้แค่ Head Ball ธรรมดา หรืออยากจะใช้เป็นหัวแพนน้ำมันเพื่อถ่าย B-roll อะไรเงี้ยครับ เรื่องงบประมาณ เรื่องไซส์ เรื่องขนาด เรื่อง payload อีก เรื่องขาตั้งกล้องพงอาจจะแนะนำไม่ได้แบบว่าเต็มที่ แต่ถ้าให้พงแบบคว้ามาตัวหนึ่งไวๆนะ Manfrotto BeFree Live อ่ะ อันนี้แล้วกัน เป็นตัวที่พงใช้อยู่ด้วยนะ แล้วก็ใช้มานานละ ยังคุณภาพดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่พงแนะนำแล้วกัน หรือถ้าแบบว่าเราจะไม่ได้ pan อะไรหนักหนาเนี่ย จะดูแบบอ่ะ iFootage ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครเนี่ยชอบ Ulanzi ที่พงเพิ่งทำคลิปไปเนี่ย ก็มีตัวดีๆน่าสนใจอยู่นะครับ ก็ลองดูได้นะ จริงๆแล้วขาตั้งกล้องดีๆที่เมืองไทยขายเนี่ย หลายยี่ห้อเลย มีพงเชื่อว่าไปงานเนี่ยเลือกกันไม่ถูกแน่นอน ก็ลองไปเลือกๆดูนะว่าชอบตัวไหนหน้าตาประมาณไหนงบอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะบางทีในรุ่นนึงเนี่ยมันมีหลายราคาเนื่องจากว่าหลายวัสดุอะไรเงี้ย เป็นอลูมิเนียม เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ อันนี้แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าชุด Talking Head ที่พงแนะนำเนี่ยจะถูกใจใครบ้างครับ